สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับสินค้าใหม่นะครับ Cut ห้าสิบ Y Pro X นะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัดนะครับแบบ Pilot Arc นะครับหัวตัดไม่ต้องสัมผัสกับชิ้นงานนะครับ มีปั๊มลมในตัวนะครับมีปั๊มลมในตัว แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับปั๊มลมภายนอกได้ ที่สำคัญนะครับตัวนี้มี เอ็ม เอ็ม เอ มาให้ด้วยนะครับ Cut ห้าสิบ ตัวนี้สามารถตัดได้ ห้าสิบ แอมป์นะครับ มีเกจในตัวนะครับ อ่า ด้านบนเป็นเลือกฟังก์ชันนะครับ cut หรือ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ด้านล่างเป็นปั๊มลมนะครับ มีให้เลือกว่าจะต่อจากภายในนะครับ ใช้ปั๊มลมปั๊มลมในตัวหรือว่าต่อจากภายนอกนะครับ ปุ่มนี้ฝั่งฝั่งขวานี่ปรับกระแสนะครับ กระแสตัดแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ อ่า ช่องเชื่อมต่อนะครับ มีนะครับสาย cut นะครับ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็กาวนะ ถ้า ใช้ cut นะครับไม่ต้องต่อกาวก็ได้ แต่ถ้าใช้ เอ็ม เอ็ม เอ จะต้องต่อกาวเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ของแถมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอิเล็กโทรดนะครับ สิบ ตัวนะครับ ถุงละ ห้า ตัวนะครับ แล้วก็หัวทิปนะครับ ถุงละ ห้า ตัวทั้งหมด สิบ ตัว ตัว Quick Connector สอง ตัว สายรัดท่อ สอง อันนะครับ หางปลา สอง ตัว สายกาวนะครับ สาย cut IPT สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ยาว หก เมตร ให้ไปด้วยพร้อมเอ่ออะไหล่หนึ่งชิ้น แล้วก็ตัวขันออกนะครับ มีเกจดักไอ้น้ำให้ หนึ่ง ชุดนะครับ สายปั๊มลม สายลมนะครับ เดี๋ยวมาลอง test ดูนะครับ ตอนนี้ผมเลือกโหมด cut นะครับ ใช้ปั๊มลมจากภายในนะครับ ต่อแค่สาย cut นะครับอย่างเดียวนะครับ อ่า IPT สี่สิบ นะครับ เป็น Pilot Arc นะ โอเค ทีนี้ วิธีการใช้งานนะครับ ผมจะกดสวิตช์ที่ปืนหนึ่งครั้ง เพื่อให้ปั๊มลมเริ่มทำงาน ในเครื่องนะครับ กด อ่า จะเห็นว่า ปั๊มลมก็จะทำงานนะครับ แล้วก็มีลมออกที่ปลายหัวตัดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งค้างไว้เพื่ออาร์คนะครับ ไม่ผมไม่ได้ต่อสายกาวนะ อ่า ผมปล่อยมือนะ ลักษณะการตัดเป็นแบบสองทีนะครับ กดตัดปล่อยดับนะครับ อ่ากดหนึ่งครั้งให้ปั๊มลมทำงาน กดอีกครั้งหนึ่ง สะดวกครับใช้งานง่ายไม่ต้องไปต่อปั๊มลมให้ยุ่งยากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองตัดดูนะครับใช้ปั๊มลมในตัวนะไม่ต่อสายกาวนะครับเป็น PILOT ARC กดหนึ่งครั้งให้ปั๊มลมทำงานนะครับ กดค้างไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองตัดขวางนะครับตัดขวางบนล่างตรงที่มีรอยเชื่อมด้วยนะครับ กดหนึ่งครั้ง ปั๊มลมทำงานนะครับกดค้าง ตัวหัวตัดนะครับตัวเครื่องจะทำงานอัตโนมัตินะครับจะปล่อยลมออกมาหลังตัดเป็นโพสโฟนะครับ ในกรณีที่ใช้ ตัวปั๊มลมในเครื่องนะครับ